แบบนี้นะครับว่าแอปนี้ก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็สามารถใส่เอฟเฟกต์อะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวผมค่อยมาสอนนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมีแอปแนะนำนะครับ ก็คือแอป CapCut นะครับ ก็คือเป็นแอปที่ผมใช้ตัดต่อคลิปวิดีโอนะครับ ก็อย่างเช่นคลิป เหลงไปบ่นไปกับโตนหมุกบานนะครับ ก็ทุกคลิปเลยนะครับ ผมก็จะตัดต่อกับแอปนี้นะครับ ก็เป็นแอปที่ดีมากเลยนะครับ ก็คือเป็นแอปของมือถือนะครับ ก็ผมจะพูดเร็วนิดนึงนะครับ ดูได้จากปากผมนะครับ ก็จะเป็นแอปนี้ครับ ให้ทุกคนไปที่ Play Store หรือว่า App Store นะครับ App Store ไหม ผมไม่ได้ใช้ Apple เลยนะครับ ก็กดไปที่ตรงนี้ครับ แล้วคุณก็ ไปที่ CapCut นะครับ P A เอ้ย C A P นะครับ C U T นะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ กดค้นหา แล้วคราวนี้นะครับ ก็ เห็นไหมหมู่บ้านจริงด้วย คุณนี่นะครับ พอเราเจอแล้วนะครับ แล้วก็จะอยู่หน้านี้นะครับ ก็ กดไปที่ CapCut เลยนะครับ เห็นไหมเนี่ยมันก็จะมีอะไรมากมายนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้ตัดต่อวิดีโอสั้นกันนะครับ แต่ผมใช้ตัดต่อคลิปวิดีโอแบบยาวๆนะครับ ลง YouTube ลง YouTube เลยนะครับ อันนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ ไม่มีลายน้ำนะครับ อันนี้ ก็กดติดตั้งไว้นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ให้โหลดเสร็จ โอเค นี่นะครับ ผมก็โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ กดที่เปิดได้เลยนะครับ เนี่ยยอมรับ อ่า มันก็จะเป็นหน้านี้นะครับ ทุกคนก็จะเป็นหน้านี้นะครับ ก็กดไปที่โปรเจกต์ใหม่นะครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้สอนอะไรมากมายนะครับ ก็กดแล้วก็อนุญาตไปเลยนะครับ ถ้าเป็นครั้งแรก มันก็จะมีอะไรมากมายนะครับ ให้เราเลือกได้ ก็จะเป็นสีขาวอะไรครับ พื้นหลังสีขาวอะไรพวกนี้ เราสามารถตัดต่อรูปภาพได้ด้วยนะครับ ให้มัน ขยับ เคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็สามารถตัดต่อภาพให้เป็นวิดีโอแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่ดูนะครับ ขอปิดเสียงก่อนเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะ ผมก็ทำเล่นๆนะครับ วันนี้ไข่เกือบไหม้นะครับ นี่อ่าเราก็สามารถทำเป็นอย่างนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ผมก็ตัดประมาณนี้เลยนะครับ ก็ตัดเล่นๆไม่มีอะไรทำนะครับ อ่าลองดูเป็น แบบนี้นะครับ ว่าแอปนี้ก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็สามารถใส่เอฟเฟกต์อะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวผมค่อยมาสอนนะครับ แต่ผมกลัวเพลงติดลิขสิทธิ์นะครับ ที่จริงมันมีเพลงด้วย เพราะผมทำเล่นๆ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีบทลงท้ายนะครับ แล้วก็สามารถลบได้ เดี๋ยวผมค่อยมาสอนนะครับ แล้วถ้าเรากดบันทึกก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็กด แบบ การบันทึกนะครับก็คือมันจะมี ultra frame นะครับ ก็คือเล่นย้อนหลังอย่างราบรื่นกว่านะครับ ก็หกสิบนะครับ ก็คือราบรื่นที่สุด แต่ผมส่วนใหญ่จะใช้ สามสิบถึงห้าสิบ นะครับ โอเค เห็นไหมขนาดไฟมันก็จะขยายขึ้นนะครับ เห็นไหมเนี่ย คุณก็กดส่งออกไปเลยนะครับ ถ้าคลิปวิดีโอยาวๆเนี่ยมันก็จะยาวกว่านี้นะครับ แอปนี้ครับสามารถตัดได้ทั้งแนวตั้งนะครับ แนวนอนนะครับ โอเค รอแป๊บนึงครับ นี่นะครับ พอเราตัดเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะอยู่หน้านี้นะครับ เราก็สามารถแชร์ไปยัง TikTok ได้นะครับ แชร์ไปยัง Facebook อะไรพวกนี้และอื่นๆอีกมากมายได้นะครับ แชร์ใน ไลน์ ก็ได้ อ่านะครับ อ่า คนนี้ใครเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย คนนี้ใครเนี่ย ฮะ คนนี้ใครเนี่ย คนนี้ใครเนี่ย ก็คือคุณนาธานนะครับ คุณนาธานที่อยู่ในช่องของเรานี่แหละนะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นไปเลยนะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้ครับ อันนี้ไม่เกี่ยว แล้วก็สามารถลบไปได้ ผมค่อยมาสอนการใช้นะ ผมก็ไม่ได้ใช้โหดเยอะแยะอะไรมาก ผมก็ดูช่องอื่นเอานะครับ โอเค ก็เราก็จะได้อย่างนี้นะครับ หรือว่าเราจะมาปรับปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมนะ พอเราปรับแต่งเสร็จแล้วเราก็กดที่บันทึกแล้วก็ส่งออก แล้วมันก็จะเสร็จนะครับ ถ้าเราบันทึกวิดีโอนะครับ มันก็จะไปอยู่ในแกลเลอรี่เลยนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกด subscribe ด้วยนะครับ กดแชร์ก็ได้นะครับ ถ้าคุณกล้าพอนะครับ ผมก็ไม่กล้ากดแชร์เลยนะครับ ก็โอเคนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ พอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ช่วงแหลงไปบ่นไปกับตนหมู่บาน คลิปนี้ก็จะมาแนะนำเฉยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนอีกมากมายอีกหลายคลิปเลยนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย